ทำไมทำไมบาเจ้าลาบาบลาแลนาะบาเจ้าแลทำทำไมทำทำไมบาเจ้าโลดาแลพูดทำไมพูดทำไมบาลุพยอดาแลไปทำไมไปทำไมบาลุ ตัวด่าแลดูทำไมดูทำไมบาโลจีด่าแลเอาทำไมเอาทำไมบาโลยูด่าเลขายทำไมขายทำไมบาโลยาวด่าเลซื้อทำไมซื้อทำไมบาโลแวด่าเล กินทำไมกินทำไมบาโลซาดาเลนอนทำไมนอนทำไมบาโลเอดาเลพูดทำไมพูดทำไมบาโลพิโยดาเลด่าทำไมด่าทำไมบาโลเซาดาเลมองทำไม มองทำไมบาลโลจีด่าเลยนั่งทำไมนั่งทำไมบาล,ลท้ายด่าเลยกดทำไมกดทำไมบาลโลเลน่งด่าเลยเถียงทำไมเถียงทำไมบาลโลกยกิงขู่ด่าเลยยิงขงูปป่สระอุบมาอเมแน อันนีแน่ยิ่งคูนเนาะตีทำไมตีทำไมบาลุยายดาเ,เล่ใช้ทำไมใช้ทำไม,ำไมบาลุตรงดาเ,เล่